เวียกหลายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดแล่นเฮ็ดตัวนี้แน่ตัวนั้นแน่รถ
แม่น
จะลืมคนหนึงเข้าทางมีตู้เพิ่นก็ได้
โดย <laughs> ลืมฮอดบ่ได้มาฮอดข้าว
บ่ได้มาฮอดเข้าซ้ำบาทนี่
บ่
โอ้ยพอจังลาหนึ่งช่วยแล้วพี่น้องเนาะ
จน โดยแปดเก้าโมงจะมาคิดพ้อบัดอยากกินข้าวมาหา
เอ้า
เอ้า บ่มีข้าว
ลืมมาเข้าบาดนี้ติ
ก็เลยไปหม่าข้าวไว้บัด
โดยโดยนั่นแหละพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อลุงแม่ป้าเฮาอาเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่ายังอยู่หม้องเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่ที่เฮือน อ่าของแม่ตู้พันเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมยามถามไทย อ่าทางแม่ตู้พันเพิ่นพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า อ่าเฮ็ดหลังคงหลังคาเฮือนเพิ่นแล้วเพิ่นว่าผมเผยก็ยังอ่าบ่ลงมาหาเพิ่นเทื่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ทางบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ามาแจ้งข่าวดีให้ทางแม่ตู้เพิ่น อ่าข่าวดีนั่นก็ อ่ายังบ่ฮู้เทื่อเนาะพี่น้องเนาะว่าข่าวดีหยัง อันนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เข้าไปถามไทยครับทางแม่ตู้พันเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานำกัน คือเก่าพี่น้องเนาะ บ่าวแสนบ่าวจิตบ่าวต้าบ่าวคำ แล้วก็บ่าวบุญเผยพี่น้องเนาะ บ่าวเบียดเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นติดธุระทาง อ่าของเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า อ่าเป็นอีกมื้อหนึงที่ว่ามานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเธอมื้อนี้ก็อากาศเนาะพี่น้องเนาะ เทิงฟ้าก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่เมฆพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบ หนาวๆนะพี่น้องเนาะอากาศหนาว เพิ่นสิเตรียมต้อนรับอ่าอ่าบุญ พระธาตุอิงฮังเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่างานบุญพระธาตุอิงฮังก็เริ่มตั้งแต่ วันที่ยี่สิบ อ่า อ่า จากฮอดวันที่ยี่สิบเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ทางบ่าวเผยก็ได้ยินคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่างานใหญ่อยู่ได้พี่น้องเนาะ อ่าทางพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งหยังเพิ่นก็มา อ่าเรื่อยอยู่พี่น้องเนาะอ้าวโอเคพี่น้องเนาะ อ่าเด้อลมแฮงอยู่เด้อพี่น้องไอ้ผู้ ว้าเด้อ สิเข้าไปหาทางแม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ โดยไปซะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะเปิดภาพมากก็ ถือว่า ลงมาหาไปตู้เพิ่น อ่าคือว่าได้กินอย่างเด้คอนกรุกกุกกัวนี่เนาะ อ๋อลงมา อยู่ที่ อ่าตูบลุ่มเพิ่นพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ขึ้นไปหาทาง อ่าอยู่เฮือนหลังไม้เพิ่นเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ได้มี อ่าโครงการเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางแม่ตู้เพิ่นก็ลงมา กรุกกุกกัวนำอันน่ะเตาถอกเตาถ่านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บ่ได้ไปทางใดเพิ่นก็มีแต่เผาถ่าน อ่า ขายพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางแม่ตู้เพิ่นก็ได้ อ่าอาชีพหลักของแม่ตู้เพิ่นเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่าสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
โดยสบายดีเนี่ย
พูดเลย ยังเก็บถ่านอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเด้อ
เผาน้ำเก็บน้ำขวดน้ำ
เผานำเก็บนำหายนำ
โดยแม่น
โอ้ เผาได้จักมื้อเลยตัวคอนกุ้มนี่แม่ตู้
เผามื้อวานนี่จูดวานนี่
เมื่อวานนี่บ่ อื
โดย
ม
มื้อนี้ขวดน้ำแน่
ขอดน้ำแน่
โดย
เออนี่เฮา แบบคอดไปมอดน้ำไปเรื่อยๆบ่นี่ โอ
แม่น้
โดยโดย
เพียงใดก็ขวดไปนำเพียงนั้น
อื ม อ่าสบายดีบ่ครับ เฮ็ดหยังน้อน่ะ นึ่งข้าว โอ
นึ่งนึ่งข้าว้เช้า
นึ่งข้าวเช้าบ่นี่น่ะ
โดย
อ้าทางเบาเพิ่นจนกินข้าวเพลน่ะเพิ่นยังหากันนึ่งข้าวเช้า โอ้เอาตอนเช้าเด้บ่ได้กินข้าวบ่นี่
นึ่งข้าวเช้า บ่ลุกมาก็ ต่างคนต่างอยู่ไปไผไปมันไป
โอ้ เป็นข้าวเช้า
โดย
ตอนเวลาบ่ายโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่ายามเช้ายังคาส่งพ่อเฒ่าเมือบ้านแม่เลาตาย
<laughs> อืมทางประตูเพิ่นบ่ได้อยู่บ่
บ่เมือ
เมื่อบ้าน
โดยเมือสาละวัน
เมื่อสารวัน
โดย
อ๋อเป็นหยังก็
แม่เลาตาย
อ๋อแม่แม่ทั้งประตูเพิ่นเสีย
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เลยบ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำกิน
อืม
คิดยุ่งหน้ายุ่งหลังแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
ว่าง่ายมาตื่นมาก็เวียกหลายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดแล่นเฮ็ดตัวนี้แน่ตัวนั้นแน่รถ
แม่น
จะลืมคนหนึ่งเข้าทางมีตู้เพิ่นก็ได้
โดยลืมฮอดบ่ได้มาฮอดข้าว
<laughs> บ่ได้มาฮอดเข้าซ้ำบาดนี่
บ่
โอ้ยพอจังลาหนึ่งช่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
จน โดยแปดเก้าโมงจะมาคิดพ้อบัดอยากกินข้าวมาหาเอ้าบ่มีข้าว
<laughs> เอ้า ลืมมาเข้าบาดนี้ติ
ก็เลยไปมาข้าวไว้บัด
โดยโดยนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โดย
อืม
จะได้ได้ย่าเอ้ย
อ่าก็ถือว่าสู้ๆไปแหละพี่น้องเนาะ
หากินหาอยาก โดย
อ่าเด้อ ก็คือได้ยินข่าวทางว่าบ่แสนเพิ่นมาแจ้งข่าวดีบ่แม่ตู้บ่
โดยโอ้
ข่าวดีหยังเด้บาดนี้ทางบ่าวเผยอยากฮู้เด้เนาะ
ยโอ้ยดี ดีแล้วย่าเอ้ยสิได้บ้านได้เรือนอยู่
ข่าวดีนี่ ฮะ
คือสิ
อ๋อ
คือสิแล้วอยู่บาดนี้
คือสิแล้วอยู่บ่บาดนี้
โดยคืออยู่ย่าเอ้ย
คืออยู่เนาะ
โดย
อ่าฟังนำกันเด้อพี่น้องเนาะข่าวดีหยังเด้ทางบ่าวแสนเพิ่นมาแจ้งให้มื้อนี้
โดยอ่า แม่ย่าตาคือเก่า
แม่ตาบ่โอ
โดย
้
เออเพิ่นสิมาเฮ็ด ก่อ นี่แหล้วเนาะก่อนี่แหล้วแล้วก็ อันนั้น
โอ้ทางแม่ยายตาเพิ่นอ่าสั่งให้ให้สั่งดินบล็อกมาก่อ
เพิ่น โดย
โอ
โดยมีเพิ่นสิมาก่อแล้วก็
้
แห่ทรายเพิ่นสิมาเทนี่แหละโดยมีปูนมีหยังแหน่ทาง้บ่าวแสนมาแจ้งให้
แห่ทรายพร้อมพี่น้องเนาะ โอ มีปูนพร้อม โดย
ดีใจที่สุดย่าเอ้ย
อ้าถือว่าดีใจนำแม่ตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ยายตา
โดยขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นแหละ
เนาะที่ว่าชดช่วยเพิ่น อ่าทางแม่ตู้เพิ่นมาตลอดเนาะแม่ตู้เนาะ
โดยเพิ่นก็ช่วยมาตลอด
อื
โอ้ยเพิ่นเบิดหลายจะว่าก็อ่าเฮ็ดจั่งใดแหละก็หนักใจนำพ่อนำแม่
ม โดยโดย อ้าพี่น้องเนาะ
ผู้ข้าก็บ่มีแนวหยังพอสิว่ามีความหวังกับพ่อกับแม่ก็มีแต่ว่า
โดยโดย
เออ ยกมือใส่เกล้าเท้าใส่หัวไว้ให้เพิ่นว่าเออ
โดยโดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงว่าเพิ่นก็ช่วยผู้ข้ามาจนฮอดขั้นนี้แล้วก็มันก็บ่แม่นว่าจักเล็กจักน้อยเงินคำกำแก้วเนาะมันก็
อา พี่น้องเนาะ โดยโดย
หลวงหลายภายมากของเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดผู้ข้าก็ บ่จักหลายสิคิดว่าผู้ข้าก็มีแต่ว่านึกถึงบุญคุณของเพิ่นหั้นแหล้ว
โดยโดย
เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่
อาก็ถือว่า หลังจากที่ว่ามุงหลังคงหลังคาแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าหลายมื้อเติบ
หลายมื้อเติบผู้ข้าก็คิดว่าอ้า
คิดว่าจั่งใดทางแม่ตู้
ผู้ข้าก็คิดว่าอ้าคือสิบุญวาสนาผู้ข้าคือสิมีได้ส่ำนี้แหละว่าอ้าได้ส่ำนี้ก็ได้ส่ำนี้
โอ้
เออ แล้วผู้ข้าก็บ่คิดว่าสิมีไปเมื่อหน้าอีกนะผู้ข้าก็คิดว่าเออ
โดยโดย อืม
ก็คือสิได้ส่ำนี้คันได้ส่ำนี้แล้วผู้ข้าก็ โสกันอยู่กับลูกกับผัวกับลูกกับหลานว่าอ้าว่าคันมันได้ส่ำนี้แล้ว บ่ได้หยังบ่ได้แอ้มได้หยังก็ <coughs> ขอแต่ว่าได้ปูว่าคือ้
โอ
เว้าหั้นแหละคันเราบ่ได้ขึ้นปีนี้มันก็หน่วงอยู่หลายปีซี้นะ
อืม
แล้วก็เลยว่าอยากทดลองอยากขึ้นอยู่ในเรือนใหม่โดยล่ะ
ทดลอง ทดลองขึ้นเรือนใหม่บ่
โดยแล้วก็เลยว่าโอ้น่ะ
อืม
ดินก็เพิ่นแม่ของแม่เพิ่นแม่ย่าตาเพิ่นก็เข้าให้เต็มแล้วในห้องหั้นนะ
โดยโดย
ก็คาน้ำหั้นสิเข้าไปบ่มให้ดินมันลงมันแจบหั้นนะมันก็บ่มี
อืม
เออ แล้วคันว่าเราสิซื้อน้ำเป็นรถเพิ่นมันก็แพงเพิ่นมาส่งเราอยู่พี้ก็ว่า
โอ้
เท่าใดรถหนึ่งเพิ่นก็ใส่มาอยู่สองแท่งเนาะ
โอ้
แท่งหนึ่งเพิ่นก็ขายอยู่แปดสิบพันจั่งซี้นะ
โอ้
บัดนี้รวมแล้วอยู่ในห้องหั้นมันก็ เออหลายคนก็มาบอกว่ามันสิมีอยู่ภายในหกแท่งจั่งซี้นะ
หกแท่ง
โดยหกแท่งมันก็มีอยู่สามเที่ยวรถเพิ่นมาส่ง
อืม
แล้วเราก็บ่มีเงินหั้นนะก็จักสิไปเอามาแต่ไส
โดยโดยโดย อืม
คันเฮ็ดทานเฮ็ดที่ก็พอได้แต่ซื้อข้าวกินย่าเอ้ยจักเฮ็ดจั่งใด
โดยโดย
นี่มื้อเช้านี่ก็ยังได้ไปติดหนี้เขาแล้ว ติดหนี้ให้
ติดหนี้หยังติดหนี้ข้าว
บ่ติดหนี้ไปยืมเงินให้พ่อตู้จ้างรถมาหาแม่เลา
โอ้ ยืมมาเท่าไหร่ก็
ยืมสี่แสน
สี่แสน
โดย
เนาะเนาะ
โดยก็คิดว่า
ยืมมาสี่แสน
ขายไป ยืมฮอดสี่แสนนะ
พอได้ส่งค่ารถให้พ่อตู้เมื่อ
ค่ารถแต่นี่ลงฮอดปากเซนี่ก็แสนสี่สิบพันแล้ว
โอ
บัดนี้จากตั้งแต่ปากเซลงแขวงอั่นสาละวันอีก
้ โดยโดยโดย
ก็มีแล้วแสนปลาย
เออ
หั้นนะย่าเอ้ยก็คิดว่าขายถ่าน
อืม ยืมเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
คิดว่าสิได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแหน่หลายๆเติบก็เลยสิได้แบ่งใช้หนี้เพิ่นนำแหน่เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เหิง
โดยโดย อืม
ก็เลยจำเป็นสิมื้ออื่นคันเบิดมื้อนี้ก็จั่งว่า
ยืม อ่าพี่น้องเนาะ
ก็บ่วิดแม่ย่าตาคือเก่าก็โอ้สาธุบุญคุณโดย
ถือว่า ดีมุกดีใจนำแม่ตู้เพิ่นที่ว่า อ่าทางแม่ยายตาเพิ่นได้ดำเนินการต่อ
โดย โดย
สั่งบล็อกสั่งแร่สั่งดินสั่งทราย
โดย
มาให้ดำเนินการเฮือนของแม่ตู้ต่อพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าถือว่าดีใจนำเนาะแม่ตู้มื้อนี้เนาะ
โดยผู้ข้าก็ดีใจผู้ข้า
อ่า แต่พี่น้องเนาะก็อีกเนาะพี่น้องเนาะภาพมามื้อนี้ก็อ่าถอนตัวออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
นั่นแหล้ว
อ่าโทรศัพท์บ่าวเผย
ฟ้องเงิน
ถ่ายแล้วมีแต่ตัดกับตัดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่เนาะ
ก็เลยให้ทางบ่าวจิตเพิ่น
ก็คิดว่าได้นะคิดว่าบ่คงสิมี
อ่าเข้าไปหาทางแม่ตู้เพิ่นก็ถือว่า
บุญวาสนาต่อไปดอก
อ่าดีมกดีใจกับทางแม่ตู้พันเพิ่นเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อ่าทางแม่ยาตาเนาะเพิ่นอ่าได้ชดช่วยเป็นทั้งแร่ทั้งปูนแล้วก็เป็นบล็อกเนาะพี่น้องเนาะมาก่อเฮือนให้ทางแม่ตู้พันเพิ่นพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทางแม่ยาตาเนาะอ่าที่ว่าชดช่วยทางแม่ตู้เพิ่นมาพี่น้องเนาะก็ออกมาแล้วพี่น้องเนาะอ๋อบรรยากาศนี่ก็ร่มเย็นดีพี่น้องเนาะแต่ว่าทางประตูเพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปอ่าเมือบ้านเพิ่นมาเนาะเมือบ้านเมือหาทางอ่าเพราะว่าแม่ทางแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นเสียพี่น้องเนาะอ่าทางแม่ตู้เพิ่นว่าก็ได้ยืมเงินยืมคำจ้างค่ารถค่าล่างเมื่อพี่น้องเนาะสี่แสนพี่น้องเอ้ยสี่แสนกีบเนาะอ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่าต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่ว่าอ่าถ้าได้บ่โดนพี่น้องเนาะเพราะว่าทางโทรศัพท์บ่าวเผยก็อ่าอยากฮ้อนพี่น้องเนาะก็เลยถอนตัวออกมาก่อนอ่าคุยกับแม่ตู้เพิ่นก็นั่งเผาถ่านอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่ามาทีมงานเฮาก็ให้ทีมงานเฮาเข้าไปพี่น้องเนาะเอ่อภาพก็สิบ่อยากดีสีก็สิบ่งามปานใดเนาะพี่น้องโทรศัพท์บ่าวเผยก็ได้อ่าอยากอยากออกหมอกๆเทาๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อสู้ๆไปพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดล่ะโทรศัพท์เฮาก็มันใช้งานหลายพี่น้องเนาะถ่ายคลิปอ่าเพื่อที่ได้จบคลิปหนึ่งนี่ก็ถือว่าโดนเติบอันนี้ก็ถือว่าอากาศมันอ่ามันมันเย็นอยู่แล้วพี่น้องเนาะถ้ามันร้อนนี่อ่าคือสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอืมเบิ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นอ่าบ่อนอยู่บ่อนนอนทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ข้างนอกพู้นน่ะสบายดีเด้อน้องล่ะโอ้เนาะลูกเอื้อยอุตสาพี่น้องเอ้ยเนาะพัดลมเพิ่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าตูบน้อยแต่อบอุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราเพิ่นก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าดีมุกดีใจกับแม่ตู้พันเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าถ่ายโดนบ่ได้พี่น้องเนาะถ้าบ่าวเผย
ใจว่า
อ่าออเดอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันฮ้อนน่ะมันออเดอร์เดี๋ยวตัดแล้วก็ถ่ายอ่าคลิปบ่ได้โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยโทรศัพท์ จักเป็นที่ใดเนาะโทรศัพท์นี่เนาะ <laughs> ว้ายพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ
เป็นหยังอะน่ะ
เอาสบายดีบ่จิต
อ้าวสบายดี
โทรศัพท์ข่อยแล้วมัน
มันเป็นหยัง
มันถ่ายคลิปแล้วมีแต่ตัดกับตัดอะนะก็เลย
จะถ่ายจักนาที
อ่าหลายๆที่เต็มแล้วเนาะแต่ว่า
พอ
มันฮ้อนแล้วมันแบบใดพอก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะให้ให้มันเย็นลงก่อน
พอก่อน พอก่อน
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้แต่ในมือจะได้จะคลิป
อ๋อสามสามคลิปสี่คลิปเนาะ
นี่โทรศัพท์โทรศัพท์ที่ห้างข่อยนะตั้งแต่
อย่างสูงเนาะ
YouTube เกิด
โอ้ก็นั่นแหละพี่น้องแล้วก็เลยถอนตัวออกมาซะก่อนพี่น้องเอ้ยกี้นี่ให้ทางบ่จิตเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถ่ายไปเดียวไปเดียวตัดไปเดียวตัดอะนะ
ดีๆได้ เออ แม่ เออ ไปดาวเอาซะ
ฮะ
ดาว
ดาวได้บ่
ได้
โอ้อยากดาวอยู่แน่เนาะแต่ว่าเงินผ่อนเพิ่นน่ะดิมันอ่าบ่มีเนาะ
ดาวก็ได้คือกัน เออพอ
<laughs> เอ้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทั้งเว้าเผยอัปโหลดคลิปลงแน่ก็เลยมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแบบ
อืม อืม
จักอะไรมันออเรอร์บ่คือจักใดเด้อพี่น้องเนาะ
มันมันอยากนอกแล้วว่าง่ายๆ
อยากนอกบ่
บ้านเฮาก็มันมันมันสิเพพี่น้องบ้านเฮานะ
อ๋อ มันสิเพเนาะ
เว้าแบบง่ายๆเนาะ
อืมพี่น้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าก็เลยถอนตัวออกมาซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
พุ่นแหละให้โทรศัพท์มัน
คุยกับแม่ตู้เพิ่นยังบ่ทันได้เข้าที่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อละจักคลิป
อ่ามื้อหนึ่งบ่
แม่น
สามปะพี่น้องเนาะประมาณสาม
แต่ว่ายามมันร้อนนี่บ่ได้ดอกยามมันร้อนแรงๆเนาะ
สามมันฮ้อนนี่ฮ้อนแห้งนี่ได้แต่สองพี่น้องเอ้ย
เดือนสี่เดือนห้านี่บ่ได้เนาะอืม
แม่น เพราะว่านี่ยังไคแล้วว่าอากาศมันลมเย็นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยให้ทางบ่คิดให้ทางบ่จิตเพิ่นเข้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาโอเคซั่น เบิ่งสิเข้าไปหาทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะ
ก็จะได้ขอตัวจบคลิปเลยแหละบ่จิตเอ้ยเนาะ
จบเลยแม่นบ่
จบเลยแล้วเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ข่อยนะ <laughs> แบตก็บ่หลายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ่อ
อ่าถ่ายได้สองคลิปแล้วบ่จิตเอ้ยเนาะก็ถือว่าฮ้อนคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดได้ใดโทรศัพท์กับแบบภาพก็บ่อยากงามปานใดเนาะบ่จิตอ่าอยากขาวๆหมอกๆหั้นนะ
อืม ต่างอยู่แล้วเนาะ
ต่างๆอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิให้งามคือหน้ากล้องเขามันก็บ่คือเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่าสู่กล้องบ่จิตบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เออ อืมเอามันก็
เอาโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้อ่าขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอเค
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยและทีมงานเนาะเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคบางบ่าวเผยมาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกันอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องเอ้ยโอเค